โอเคครับก้าวข้ามผ่านได้อย่างปลอดภัยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันโปรแกรมอีกท่านหนึ่งโปรแกรมที่จะมีกับพี่เลี้ยงเราครับจะโปรแกรมนี้ก็จะทำการ พุ่งออกปากของเราให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ มีการบังคับช้างค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับ เอาละครับค่อยๆเร่งเครื่องขึ้นไป เอาละครับเมื่อพร้อมแล้วก็จะค่อยๆลุย โอเคครับโปรแกรมนี้ผ่านพ้นไปได้อย่าง ดีครับตรงนี้ เอาละครับนี้กลับมาดูทางด้านน้องสมรักกันต่อนะครับ น้องสมรักกับคนเราก็เล่นโบลิ่งได้ทีนี้มาดูช้างเล่นโบลิ่งกันครับว่าช้างนั้นจะเล่นโบลิ่งเป็นยังไง กติกาคือจะให้น้องสมรักเช่นนี้ครับโยนลูกบอลหรือลูกโบลิ่งจำนวนสามลูกครับให้ล้มตัวพิง